กินข้าวกินข้าว กินข้าวด้วยไม่สบายไม่กิน จะกินแต่กับอย่างเดียวได้ไง ปลาทู กินข้าวด้วยลูก เดี๋ยว ไม่ทันได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว กินข้าวไม่ได้ตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่สบาย โดนฝน ต้องป้อน ถึงจะกิน ปลาทู กินเมื่อเช้ากินตับไม่ได้ ยาก เบื่อกับข้าว กินข้าวด้วยลูก จะได้อยู่ได้ อืม เนี่ยเนี่ยหนูกินข้าวด้วย นี่กินข้าวด้วย ไม่สบาย เนี่ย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 เดี๋ยวจะได้ให้เด็กกินมั่ง ใบหญ้านี่เรื่องมากนะ อืมรู้ป่ะ เร็วเดี๋ยวไฟมาแย่งนะเร็ว กินข้าวด้วยอย่า อย่าอย่าไอ้นี่ลูก อืม อย่าฟอร์มกินข้าวด้วย ไหนไหนไหนจะเลือก กินด้วยกินข้าวด้วย อย่า อืม ไหวได้กินปลาทูเปล่า ก็ตะเบินก็ไม่ได้กินที่ครับทำอยู่ไงอ่ะ กำลังป้อนข้าวย่าเนี่ย กินข้าวย่าเรื่องมากจะเลือกแต่กลับสิลูกเอา กินกินข้าวด้วย กินข้าวด้วย